จุกา แนวบองโปน กรุบกรุบเนี่ยนะครับนะ ก็ วันนี้มาพบมาพอกันกับผมนะประแดงเพลินครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะวันนี้ก็ แวะเวียนนะครับพาทุกคนทุกท่านนะครับมาที่ร้านนิตยาไก่ย่างอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาตามหาเมนูเจนะครับที่ร้านนิตยาไก่ย่างนะว่าวันนี้นะครับมีเมนูเด็ดๆอะไรบ้างนะครับที่เป็นเจนะครับที่เราจะมาลองชิมลองทานดูนะครับนะทุกคนว่าอาหารเจของร้านนิตยาไก่ย่างจะแซ่บจะจวดขนาดไหนนะครับทุกคนนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่กันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับเมื่อกี้เราก็สั่งออเดอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็ จะมีเป็นผัดผักบุ้งเจนะครับผักคะน้าเจผัดคะน้าน้ำมันหอยเจนะครับ แล้วก็เป็นต้มยำเจนะครับนะแล้วก็ส้มตำเจตอนนี้เราก็สั่งออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวรอให้ ทาง น้อง พนักงานเสิร์ฟนะครับเอาสินค้ามาเสิร์ฟแล้วกันนะครับทุกคนนะโอเคนะครับเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรารอสักครู่นะครับนะอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นส้มตำเจนะครับนะ ของร้านนิตยาไก่ย่างนะครับทุกคนนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น คะน้านะครับ คะน้าผัดน้ำมันหอยนะครับนะ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งนะครับผัดผักบุ้งนะครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับทุกคนนะ โอเคนะอันนี้ก็จะเป็นต้มยำนะครับต้มยำเจนะครับทุกคนนะ อันนี้นะครับนะก็จะเป็นผัดหมี่นะครับ ผัดหมี่เจนะครับทุกคนเนี่ยนะครับทุกคนโอ้แต่ละเมนูนะครับแซ่บแซ่บจวดจวดนะครับทุกคนนะโอเคนะครับก็ ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดแล้วก็ถามข่าวรับข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนสบายดีนะครับมีเงินมีทองใช้เยอะนะครับส่วนผมก็สบายดีนะครับนะก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยครับทุกคนนะโอเคจัดเลยแล้วกันนะครับ ต้มยำก่อนแล้วกันนะครับ ต้มยำเจนะครับทุกคนร้อนๆนะครับทุกคน โอ้ อร่อยครับทุกคนสุดยอดเลย เขาก็ใช้เป็นเห็ดนะครับนะ เห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็ ฟองเต้าหู้นะ เต้าหู้นะครับ ผัดหมี่เจนะครับทุกคน อร่อยนะครับทุกคนผัดหมี่เจ ทำเหมือนมากนะครับทุกคนครับหมู ผัดผักบุ้งนะครับ เป็ดหอมนะครับทุกคน คะน้าผัดน้ำมันหอยนะครับทุกคน อร่อยมากครับ โดยเฉพาะส้มตำอร่อยนะครับคุณ อร่อยทุกเมนูครับ ส้มตำอร่อยมากครับคุณแซ่บ อร่อยมากครับทุกคนผักบุ้งกรอบมาก ก็ถือว่าผ่านนะครับแต่ละเมนูนะครับเพราะว่า เขาจะเน้นใส่เห็ดหอมนะครับทุกคน อย่างผัดคะน้าน้ำมันหอยเนี่ยเขาก็ ใช้เห็ดหอมแล้วก็คะน้านะครับทุกคนกรอบอร่อย ดื่มน้ำหน่อยครับ ก็โอเคนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนทุกท่านนะครับ มาที่ร้านนิตยาไก่ย่างนะครับทุกคนนะแต่ไม่ได้มากินไก่นะครับ เพราะ ว่าร้านนิตยาไก่ย่างเขาก็มีเมนูเจเหมือนกันนะครับทุกคนนะอย่างที่เราสั่งก็เป็นส้มตำเจต้มยำเจ ผัดคะน้าน้ำมันหอยเจนะครับ แล้วก็ผัดผักบุ้งเจนะครับ แล้วก็ผัดหมี่เจนะครับ ทุกคนนะก็ เป็น อะไรที่แบบอร่อยนะครับ ถูกอกถูกใจเลยนะครับ ทุกคนนะเพราะว่า เขาทำแบบ พรีเมียมมากนะครับทุกคนนะแล้วก็เน้นวัตถุดิบที่ สดแล้วก็อร่อยนะครับทุกคนนะก็โอเคนะครับขอบคุณนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆนะครับส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงทุกวันนะครับตอนนี้ก็ พาทุกคนมาแซ่บๆจวดๆอร่อยมากนะครับ โดยเฉพาะส้มตำ นะครับส้มตำเจร้านนิตยาไก่ย่างอร่อยนะครับ ทุกคนนะวันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอกล่าวคำว่า คุณกา สวัสดีครับพบกัน EP หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับไปแล้วครับ พบกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ